มียักษ์ร้ายแปลงกายเป็นตุ๊ดตูแอบไปสมสู่กับชายาของพระอินทร์บังเกิดเป็นสงครามระหว่างเทพมนุษย์อสุรกายและพญานาคเรื่องราวความแค้นนี้จะจบลงยังไงจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของอุณรุทมหาเทพอวตารครับ นานมาแล้วนะครับมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าท้าวกรุงพาลเป็นเจ้าปกครองกรุงรัตนาเจ้ากรุงพาลเนี่ยเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมากรอบรู้เรื่องคาถาเวทมนต์เป็นที่สุดแต่เขากลับใช้พลังอำนาจเหล่านั้นในทางที่ผิดประพฤติตนเป็นคนพาลเที่ยวไปจับเอาเหล่านางฟ้ามาเป็นเมียสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าเทวดาไปทั่วทั้งสวรรค์พอนานวันเข้าเนี่ยท้าวกรุงพาลก็เห็นว่าไม่มีใครกล้าแข็งข้อกับตนก็ยิ่งเหิมเกริมหนักขึ้นไปอีกนึกอยากจะได้พระนางสุจิตรามเหสีของพระอินทร์มาเป็นเมียเขาจึงเหาะไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วแปลงกายเป็นตุ๊ดตู่ตัวน้อยไปแอบเกาะอยู่ที่ประตูวิมานของพระอินทร์ซึ่งตอนนั้นนะครับพระอินทร์ได้เสด็จออกไปชมสวนจิรดาแล้วยังไม่กลับแต่พระอินทร์เองก็เป็นคนที่ระแวดระวังมากเขาได้เสกคาถาป้องกันประตูวิมานเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปได้ตุ๊ดตู่ตัวน้อยก็ทำอะไรไม่ได้มันจึงเกาะอยู่ที่ประตูรอจนกว่าพระอินทร์จะกลับมาพอพระอินทร์กลับมาแล้วพระองค์ก็ร่ายคาถาปลดล็อกประตูจังหวะนั้นเองแหละครับเจ้าตุ๊ดตู่ตัวน้อยก็พยายามจำคาถาเปิดประตูของพระอินทร์เอาไว้แล้วก็เหาะกลับคืนกรุงรัตนาไปตั้งหลักซะก่อนพอรุ่งเช้าเนี่ยเขาก็เหาะกลับขึ้นสวรรค์แปลงกายเป็นตุ๊ดตู่อีกรอบรอจังหวะให้พระอินทร์ออกจากวิมานอีกครั้งพอสายๆเนี่ยนะครับพระอินทร์ก็เสด็จออกจากวิมานไปเที่ยวชมสวนนันทวันท้าวกรุงพาลก็ใช้จังหวะนี้แหละครับปลอมเป็นพระอินทร์แล้วร่ายคาถาเปิดประตูวิมานเข้าไปด้านในจากนั้นก็ไปสมสู่กับพระนางสุจิตรามเหสีของพระอินทร์อย่างมีความสุขเลยล่ะครับพอเสร็จธุระแล้วนะครับพระอินทร์ตัวปลอมก็รีบลงจากสวรรค์กลับไปที่บ้านของตัวเองทันทีไม่นานนักพระอินทร์ตัวจริงก็กลับมาหาพระนางสุจิตราพระนางสุจิตราเนี่ยก็แปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้พระอินทร์ถึงไปไปมามาอยู่ได้ทั้งวันส่วนพระอินทร์เองเนี่ยก็งงครับจะไปไปมามาได้ยังไงเนาะในเมื่อตนเนี่ยออกไปตั้งแต่เช้าเพิ่งจะกลับมาถึงก็ตอนนี้แหละแต่เมื่อทั้งสองได้พูดคุยสอบถามกันแล้วจึงได้รู้ความจริงว่าพวกเขาถูกท้าวกรุงพาลหลอกเข้าให้แล้วพระนางสุจิตราเนี่ยรู้สึกเสียใจมากร้องห่มร้องไห้เสียใจที่มีชายอื่นมาสมสู่กับตนฝ่ายพระอินทร์เองก็โกรธท้าวกรุงพาลไม่แพ้กันทั้งสองจึงรีบพากันไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งตอนนั้นเองล่ะครับเหล่าเทวดามากมายที่เดือดร้อนจากการกระทำของท้าวกรุงพาลก็แห่กันมาเข้าเฝ้าพระอิศวรด้วยเมื่อพระอิศวรได้ทราบความเดือดร้อนของเหล่าเทวดาทั้งหลายแล้วเขาจึงมอบหมายให้พระนารายณ์ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์เพื่อปราบท้าวกรุงพาลโดยพระอิศวรเนี่ยได้ประทานแหวนวิเศษให้แก่พระนารายณ์เพื่อเอาไปใช้ปราบท้าวกรุงพาลด้วยส่วนพระนางสุจิตรา นางนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างมากเลยนะครับว่าอยากจะแก้แค้นท้าวกรุงพาลให้ได้พระอิศวรจึงบันดาลให้เธอเนี่ยลงไปเกิดยังโลกมนุษย์ด้วยเพื่อให้เป็นต้นเหตุแห่งความพินาศของท้าวกรุงพาลโดยพระอิศวรเนี่ยนะครับให้นางสุจิตราลงไปจุติในดอกบัวภายในสระโบกขรณีใกล้ๆกับอาสมของพระฤาษีทุรวาสเมื่อพระฤาษีทุรวาสรับรู้ว่านางฟ้าได้มาเกิดในดอกบัวแถวนี้เขาจึงรับหน้าที่คอยดูแลและเลี้ยงดูนางเอาไว้ฤาษีทุรวาสเนี่ยนะครับได้ตั้งชื่อให้กับนางว่านางอุสาและคอยดูแลนางอุสาจนโตเข้าสู่วัย7 ขวบตอนนั้นเองล่ะครับท้าวกรุงพาลและมเหสีของเขาได้ออกมาประพาสป่าแล้วบังเอิญไปเจอนางอุสากำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่าพอดีทั้งคู่จึงรู้สึกรักและเอ็นดูเด็กน้อยตั้งแต่แรกเห็นพวกเขาจึงเข้าไปพูดกับพระฤาษีทุรวาสเพื่อจะขอรับนางอุสาไปเป็นบุตรบุญธรรมฤาษีทุรวาสเนี่ยก็ไม่ขัดข้องท้าวกรุงพาลจึงพานางอุสากลับเข้าไปอยู่ในวังหลวงของกรุงรัตนาและเลี้ยงดูนางพร้อมกันกับทศมุขลูกชายของเขาให้ทั้งสองได้เป็นพี่น้องกันสืบต่อไปครับ ขอย้อนกลับไปดูทางฝ่ายพระนารายณ์กันบ้างนะครับพระนารายณ์เนี่ยได้ถูกส่งลงมายังโลกมนุษย์ก่อนนางอุสาหลายปีโดยหลังจากที่ได้รับมอบหมายงานจากพระอิศวรแล้วพระนารายณ์ก็ได้ลงมาเกิดที่เมืองนรงกาเติบโตจนได้เป็นเจ้าเมืองที่มีนามว่าท้าวบรมจักริดเป็นกษัตริย์ที่มีความเก่งกล้าสามารถมากมีแหวนวิเศษติดตัวมาตั้งแต่เกิดแถมยังมีครุฑมาคอยรับใช้เป็นพาหนะด้วยท้าวบรมจักรนั้นนะครับได้อภิเษกกับนางจันทมาลีและมีโอรสร่วมกันหนึ่งคนนามว่าท้าวไกรสุดเมื่อท้าวไกรสุดเติบใหญ่ก็ได้ขึ้นปกครองเมืองต่อจากท้าวบรมจักริดและได้อภิเษกสมรสกับนางรัตนาแล้วมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนามว่าอุณรุทมีศักดิ์เป็นหลานของท้าวบรมจักริดเมื่ออุณรุทโตเป็นหนุ่มวัย16 ปีเขาก็ได้อภิเษกกับนางศรีสุดาพระธิดาจากกรุงโรมราชทั้งคู่เนี่ยก็รักใคร่กันเป็นอย่างดีเลยนะครับอุณรุทเองก็มักจะชวนนางศรีสุดาออกไปเที่ยวเล่นนอกวังกันอยู่เสมอ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งซึ่งถึงเวลาที่ความพินาศของท้าวกรุงพาลจะต้องเกิดขึ้นแล้วอุณรุทและนางศรีสุดาพร้อมกับเหล่าพี่เลี้ยงก็ได้ออกไปเที่ยวชมป่าด้วยกันตามปกติเทวดานามว่ามาตุลีได้แปลงกายเป็นกวางทองลงมาล่อตาล่อใจนางศรีสุดาจนนางอยากจะได้กวางทองตัวนั้นมาเลี้ยงก็เลยขอให้อุณรุทไปไล่จับกวางทองมาให้อุณรุทก็ไม่รอช้าครับบอกให้นางศรีสุดากลับเข้าไปรอที่วังส่วนตัวเองและพี่เลี้ยงอีก4คนก็พากันออกไปตามจับกวางทองในป่าพวกเขาไล่จับกวางทองกันทั้งวันเลยนะครับแต่ก็จับไม่ได้จนท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีและมืดลงเรื่อยๆอุณรุทกับพี่เลี้ยงจึงต้องพากันหยุดพักเพราะถ้าหากจะเดินทางออกจากป่าตอนนี้ก็คงจะไม่ทันก็เลยพากันพักอาศัยอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งโดยก่อนที่พวกเขาจะพากันนอนหลับเนี่ยนะครับอุณรุทก็จัดพิธีบวงสรวงขอพรจากอารักษ์ประจำต้นไทรเพื่อขออนุญาตและขอให้อารักษ์ต้นไทรคอยปกป้องพวกเขาจากอันตรายทั้งหลายในขณะที่พวกเขานอนหลับการกระทำของอุณรุทเนี่ยนะครับสร้างความพึงพอใจให้กับอารักษ์ของต้นไทรเป็นอย่างมากนอกจากอารักษ์จะคอยดูแลพวกเขาตามที่ขอแล้วอารักษ์ยังต้องการจะหาเมียเพิ่มให้กับอุณรุทด้วยโดยอารักษ์เนี่ยนะครับได้อุ้มตัวอุณรุทไปในขณะที่เขากำลังนอนหลับเหาะนำร่างของอุณรุทเอาไปวางไว้ในหอนอนของนางอุสาแล้วเสกมนต์ปิดปากทั้งคู่เอาไว้เพื่อไม่ให้พูดคุยหรือถามชื่อกันได้และด้วยเหตุที่ชะตาลิขิตเอาไว้แล้วว่าทั้งสองจะต้องเป็นคู่กันอุณรุทและนางอุสาจึงตกหลุมรักกันทันทีตั้งแต่แรกเห็นพวกเขาหลับนอนด้วยกันจนถึงเช้าก่อนที่อารักษ์จะสะกดให้ทั้งสองนอนหลับแล้วอุ้มเอาอุณรุทเหาะนำกลับไปไว้ที่ใต้ต้นไทรเหมือนเดิมพออุณรุทตื่นขึ้นจากมนต์สะกดเขาก็งุนงงสงสัยมากไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกลับมาที่ต้นไทรได้ยังไงอุณรุทเนี่ยกระวนกระวายใจมากเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเขาหลงไหลคลั่งไคล้นางอุสาแบบสุดๆแต่ยังไม่ทันได้รู้จักชื่อกันด้วยซ้ำก็ต้องจากกันแล้วไม่รู้จะต้องไปตามหานางได้ยังไงสุดท้ายเขาก็เลยต้องถอดใจพาเหล่าพี่เลี้ยงเดินทางกลับเมืองนรงกาไปพร้อมกับความรู้สึกเสียดายค่ะ ฝ่ายนางอุสาเนี่ยนะครับพอตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอกับอุณรุทที่เพิ่งนอนกอดกันเมื่อคืนนางก็รู้สึกเสียใจมากคิดถึงชายที่ตนเองรักจนไม่เป็นอันกินอันนอนพี่เลี้ยงทั้ง5คนของนางอุสาเมื่อเห็นเจ้านายหงอยเหงาเศร้าใจเอาแต่เพ้อถึงชายอันเป็นที่รักพวกนางก็คิดอยากจะช่วยเหลือ นางสุภลักษณ์หนึ่งในพี่เลี้ยงทั้งห้าจึงขออาสาไปตามหาอุณรุทให้เนื่องจากนางสุภลักษณ์นั้นมีความเฉลียวฉลาดและเชี่ยวชาญการวาดรูปมากๆและนางเนี่ยก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วยนางสุภลักษณ์จึงเหาะขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อไปวาดรูปของเหล่าเทพบุตรทั้งหลายบนสวรรค์เป็นกลุ่มแรกซึ่งตอนนั้นเองครับเหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยก็กำลังร้องระบำฟ้อนรำกันอยู่พอดีนางสุภลักษณ์จึงแอบเนียนเข้าไปต่อแถวฟ้อนรำกับเขาด้วยเมื่อวาดรูปเทพบุตรบนสวรรค์จนครบแล้วนางก็เหาะกลับลงมาวาดรูปหนุ่มๆทั้งหลายที่มีรูปงามแล้วนำเอารูปวาดทั้งหมดกลับไปให้นางอุสาชี้ดูว่าชายหนุ่มคนไหนที่เธอหลงรักแต่ก็ไม่มีรูปไหนเหมือนอุณรุทสักใบเลยนะครับทำให้นางอุสาเนี่ยยิ่งเศร้าใจเข้าไปอีกเพราะเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าชายหนุ่มที่ตนหลงรักนั้นจะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่าตอนนั้นเองล่ะครับนางสุภลักษณ์เนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่านางได้ลืมวาดรูปของอุณรุทหลานชายของท้าวบรมจักริดมาด้วยนางสุภลักษณ์จึงรีบเหาะไปยังเมืองนรงกาแล้ววาดรูปเหมือนของอุณรุทนำกลับมาให้นางอุสาดูอีกครั้งพอนางอุสาได้เห็นเนี่ยก็จำได้ทันทีเลยนะครับว่าชายคนที่นางหลงรักคืออุณรุทผู้นี้แหละครับ นางอุสาเนี่ยดีใจมากๆรีบให้สุภลักษณ์เหาะไปอุ้มเอาอุณรุทมาพบเธอในทันทีโดยนางอุสาเนี่ยนะครับได้มอบสบายอบน้ำหอมและแหวนประจำตัวของนางให้นางสุภลักษณ์นำไปด้วยเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันตัวตนของนางอุสานางสุภลักษณ์จึงรีบเหาะกลับไปยังเมืองนรงกาอีกรอบนำเอาสบายกับแหวนของนางอุสาไปถวายให้กับเจ้าชายอุณรุททันทีที่อุณรุทได้กลิ่นหอมของสบายและได้เห็นแหวนของนางอุสาเขาก็จำได้ทันทีว่าแหวนและกลิ่นอันหอมหวนนี้เป็นของหญิงในฝันที่ตนหลับนอนด้วยเขาก็ไม่รอช้ายอมให้นางสุภลักษณ์เหาะอุ้มกลับไปหานางอุสาทันทีและในที่สุดทั้งสองก็ได้พบกันอีกครั้งและได้อยู่กินร่วมกันที่ปราสาทของนางอุสานับตั้งแต่นั้นมาเลยล่ะครับ กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับทุกคนทศมุขลูกชายอีกคนหนึ่งของท้าวกรุงพาลจู่ๆเนี่ยก็คิดอยากจะมาเยี่ยมเยียนน้องสาวที่ปราสาทแต่พอมาถึงเนี่ยนะครับเขาก็ได้เจอกับอุณรุทที่กำลังหยอกล้อเล่นกันกับนางอุสาอยู่พอดีทำให้ทศมุขเนี่ยโมโหมากเมื่อได้เห็นชายแปลกหน้ามาอยู่กับน้องสาวตัวเอง2 ต่อ 2ทศมุขจึงเข้าไปต่อสู้กับอุณรุททันทีกะว่าจะฆ่าให้ตายแต่ฝ่ายอุณรุทนั้นมีความเก่งกาจมากกว่าทศมุขมากเพียงไม่นานทศมุขก็พ่ายแพ้และกำลังจะถูกอุณรุทสังหารแต่นางอุสาเนี่ยได้รีบเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันทศมุขจึงใช้โอกาสนี้วิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้เขารีบนำเอาเรื่องนี้กลับไปบอกท้าวกรุงพาลทันทีว่าตอนนี้เนี่ยมีชายหนุ่มแปลกหน้ามาแอบอยู่กินกับนางอุสาภายในปราสาทของเธอแถมมันยังเกือบจะฆ่าตนอีกด้วยแต่ดีที่หนีกลับมาได้ เมื่อท้าวกรุงพาลได้ฟังเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับรีบสั่งให้พวกทหารยักษ์ไปจับตัวอุณรุททันทีแต่ทว่ากาลานุราชเสนาบดีใกล้ชิดของท้าวกรุงพาลได้ห้ามเอาไว้ก่อนเนื่องจากเห็นว่าอุณรุทที่เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาแต่สามารถเอาชนะทศมุขที่เป็นยักษ์ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้จะต้องไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปแน่ๆจึงแนะนำให้ท้าวกรุงพาลไปเชิญท้าวกำพลนาคสหายที่เป็นพญานาคราชและเชี่ยวชาญเรื่องเวทมนต์มาช่วยจับตัวอุณรุทให้จะดีกว่าท้าวกรุงพาลเนี่ยก็เห็นด้วยจึงรีบส่งคนไปเชิญท้าวกำพลนาคให้มาช่วยทันทีส่วนตนเองเนี่ยก็รีบสั่งให้ไพร่พลไปล้อมปราสาทของนางอุษาเอาไว้ทุกทิศทางเพื่อรอสังหารอุณรุทในทันทีที่จับตัวได้เมื่อท้าวกำพลนาคมาถึงกรุงรัตนาแล้วได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็แปลงกายเป็นใยไหมล่องลอยไปตามอากาศเข้าไปในปราสาทของนางอุษาอุณรุทที่กำลังนอนหลับอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ตัวนะครับเมื่อได้โอกาสแล้วท้าวกำพลนาคก็แปลงกายกลับเป็นพญานาคเข้าไปรัดตัวอุณรุทจนไม่สามารถขยับได้แล้วนำตัวไปส่งให้กับท้าวกรุงพาลทันทีท้าวกำพลนาคเนี่ยนะครับรัดร่างอุณรุทติดไว้อยู่ที่ยอดปราสาทสร้างความสะใจให้กับท้าวกรุงพาลเป็นอย่างมากเขารีบตีกองร้องเรียกให้เหล่าเทวดาทั้งหลายลงมาดูเพื่อเยาะเย้ยอุณรุทเมื่อเหล่าเทวดาลงมาเห็นก็พากันหวาดกลัวท้าวกรุงพาลขึ้นไปอีกแต่ทว่ามีเทวดากลุ่มหนึ่งครับได้นำเอาเรื่องนี้ไปบอกกับท้าวบรมจักริดที่เมืองนรงกาเมื่อท้าวบรมจักริดรู้ว่าหลานชายของเขาอยู่ในอันตรายเขาก็รีบขึ้นขี่ครุฑทะยานฟ้ามุ่งหน้าไปยังกรุงรัตนาทันทีเมื่อมาถึงเนี่ยนะครับท้าวกำพลนาคที่กำลังรัดร่างของอุณรุทไว้บนยอดปราสาทก็ได้เห็นท้าวบรมจักริดขี่ครุฑมาตั้งแต่ไกลพร้อมกับเปล่งรัศมีของพระนารายณ์ออกมาทำเอาท้าวกำพลนาคเนี่ยหวาดกลัวรีบปล่อยอุณรุทแล้วเลื้อยมุดลงดินหนีหายไปทันทีเลยล่ะครับ แต่ท้าวกรุงพาลเนี่ยก็ไม่ได้กลัวนะครับทุกคนเขาสั่งให้ทหารเข้าไปต่อสู้กับท้าวบรมจักริดและอุณรุททันทีไม่นานนักกลานุราชเสนาบดีของท้าวกรุงพาลก็ถูกอุณรุทฆ่าตายในสนามรบท้าวกรุงพาลและเหล่าทหารเนี่ยไม่อาจจะต่อสู้กำลังของท้าวบรมจักริดและพญาครุฑได้เลยจึงต้องพากันยอมแพ้รีบถอยทัพหนีออกจากเมืองไปเลยนะครับ เมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วท้าวบรมจักริดก็มั่นใจว่าท้าวกรุงพาลเนี่ยต้องไม่ยอมหยุดเพียงเท่านี้แน่ๆเขาจึงพาอุณรุทกลับไปหานางอุสาที่ปราสาทของนางแล้วมอบแหวนวิเศษเอาไว้ให้เพื่อให้ใช้ปราบท้าวกรุงพาลถ้าหากเขากลับมารุกรานอีกก่อนจะขึ้นหลังครุฑบินกลับเมืองไป และก็เป็นไปตามคาดครับอุณรุทได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับนางอุษาได้ไม่นานท้าวกรุงพาลก็กลับมาอีกครั้งเขานำเอาพวกทหารยักษ์มาล้อมปราสาทของนางอุษาอีกรอบและอุณรุทเนี่ยก็เล็งเห็นว่าพวกทหารยักษ์เหล่านี้ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยพวกมันเพียงแค่ทำตามคำสั่งเขาจึงท้าทายให้ท้าวกรุงพาลไปสู้กันตัวต่อตัวที่เขาอังชันภายในป่าหิมพานต์ซึ่งท้าวกรุงพาลเนี่ยก็ไม่กลัวครับตอบรับคำท้าแล้วเดินทางไปยังจุดนัดหมายทันทีเมื่อทั้งคู่มาถึงพวกเขาก็ต่อสู้กันฟาดฟันกันอย่างดุเดือด อุณรุทเนี่ยนะครับสามารถใช้พระขรรค์ของเขาฟันร่างของท้าวกรุงพาลจนขาดออกเป็นสองท่อนแต่ท้าวกรุงพาลก็ไม่ตายนะทุกคนกลับมีร่างเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น2เท่ายิ่งอุณรุทฟาดฟันท้าวกรุงพาลมากเท่าไหร่เขาก็ฟื้นคืนชีพได้ทุกครั้งและมีร่างเพิ่มทวีคูณขึ้นไปอีกเมื่ออุณรุทต้องต่อสู้กับร่างแยกจำนวนมากของท้าวกรุงพาลเขาก็เริ่มต้านไม่ไหวจึงตัดสินใจใช้แหวนวิเศษของปู่เขวี้ยงไปตัดแขนของท้าวกรุงพาลจนขาดทันทีซึ่งแหวนนี้นะครับมันถูกส่งมาเพื่อใช้ฆ่าท้าวกรุงพาลโดยเฉพาะอำนาจของแหวนเนี่ยทำให้ท้าวกรุงพาลสิ้นฤทธิ์และกำลังจะสิ้นใจตายตอนนั้นเองล่ะครับท้าวกรุงพาลก็เริ่มรู้สึกสำนึกผิดในทุกๆความชั่วช้าที่เขาเคยได้ก่อเอาไว้ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตท้าวกรุงพาลจึงขอร้องกับอุณรุทให้ช่วยดูแลนางอุษาและทศมุขลูกทั้งสองของเขาต่อไปด้วยแล้วก็สิ้นลมหายใจไปอย่างสงบ อุณรุทเนี่ยนะครับจัดการศพของท้าวกรุงพาลอย่างสมเกียรติเผาร่างพญายักษ์ที่เชิงเขาอังชันภายในป่าหิมพานต์ก่อนจะเดินทางกลับกรุงรัตนาแล้วแต่งตั้งให้ทศมุขขึ้นปกครองเมืองสืบต่อไปส่วนอุณรุทก็พานางอุษากลับไปอยู่ด้วยกันที่เมืองนรงกาซึ่งในช่วงแรกๆนั้นนางศรีสุดาที่เป็นมเหสีคนแรกของอุณรุทก็ไม่ชอบขี้หน้าของนางอุษามากๆเพราะนางรักและหวงแหนสามีมากทำให้เกิดเรื่องราวทะเลาะกันใหญ่โตอยู่หลายครั้งอุณรุทก็ต้องคอยปรับความเข้าใจกับทั้งสองจนนางศรีสุดาและนางอุษาเข้าใจกันดีและอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขไม่นานจากนั้นท้าวไกรสุดพ่อของอุณรุทก็ยกเมืองนรงกาให้อุณรุทขึ้นปกครองพร้อมกับจัดงานอภิเษกให้นางศรีสุดาเป็นมเหสีฝ่ายขวานางอุษาให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายคอยช่วยเหลืออุณรุทในการปกครองบ้านเมืองอย่างมีความสุขสืบต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของอุณรุทมหาเทพอวตารที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานก็ได้นะครับคลิปหน้าอยากจะรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย